นี่คือ Chocova's Time สตรีมเมอร์สายม่วนทุกคนสามารถกด Subscribe และเลือกกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุก live stream ของเราได้ จะได้ไม่พลาดความม่วนจากเรา และนอกจากนี้ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนเราสามารถกดสมัคร member เข้ามาได้ แค่ 20 บาทก็สามารถเข้ามาเป็นแก๊งชานมกับพวกเราได้แล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามี trick เล็กๆน้อยๆ3เรื่องหลักๆในการเริ่มเล่น Ratopia นะคะทุกคนนั่นก็คือเรื่องแรกจะพ้นไม่ได้เลยจากเรื่องอาหารการกินนะคะเริ่มต้นเกมมาเนี่ยชาวหนูของเราเขาจะเป็นแค่ฐานะคนจนเป็นคนชนชั้นคนจนจะกินได้แค่ของที่ไม่ได้แปรรูปเท่านั้นนั่นก็คือเนื้อสัตว์นะคะที่ได้จาก butchery ซึ่งเราจะเอาอะไรมาทำเป็นเนื้อสัตว์เราจะต้องมีนี่ฮะ Hunter Hunt นะ Hunter Hunt เนี่ย เขาล่าอะไรให้เราได้บ้าง นี่ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายผีเสื้อไอ้ผึ้งค้างคาวนะแล้วก็ตัวอามาดิโลแต่ว่าพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าล่าเราเอามาทำเนื้อนะคะล่าเราเอาไปทำวัตถุดิบอื่นๆแต่ตัวที่ได้เนื้อเนี่ยจะเป็นกระต่ายกับกบ กบส่วนใหญ่จะเจอจากที่เราขุดไปประมาณนึงแล้วดังนั้นเมนูหลักของเราจะเป็นเนื้อกระต่ายค่ะเพราะว่าสามารถเจอได้ทั้งแมปเลยและที่เราทำอยู่ก็คือพอดีว่าเรามีหลุมกระต่ายอยู่กลางบ้านฮะเราปิดประตูไว้เลยถ้ากระต่ายเกิดมาออกไปไหนไม่ได้นี่ตั้งแคมป์ให้เรียบร้อยลากกระต่ายอยู่ในนี้พอเขาส่งกระต่ายขึ้นไปเก็บ กระต่ายก็จะถูกเอามาหั่นเป็นเนื้อสดตรงนี้ให้กินนะคะอันนี้คือ เมนูอย่างจริงๆต้องที่พูดว่าเป็นอย่างที่สองนะเพราะอย่างแรกคือเราจะกินพวกนี้เลยฮะข้าวสาลีข้าวสาลีนี่ได้ทั้งจากการเก็บทั่วไปคือเข้าแมปมาก็จะมีโตอยู่ ปลายไปนะสามารถเก็บมากินได้เลยหรือว่าจะปลูกก็ได้แต่ถ้าจะปลูกเนี่ยเราจะต้องใช้ น้ำ ในการปลูกนะคะเพราะงั้นต้อง มั่นใจว่าเรามีน้ำเพียงพอเนาะซึ่งเราก็ต้องสร้างคนเก็บน้ำแล้วก็หาแหล่งน้ำให้เก็บมาไว้ให้เพียงพอกับการปลูกการปลูกเนี่ยสามารถทำแปลงปลูกได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลี อันนี้ก็ปลูกหญ้านะถ้าแบบที่มีหญ้าไม่พอใช้ก็สามารถปลูกหญ้าได้ หรือว่าจะปลูกดอกไม้เจ้าดอกนี้ก็จะใช้ทำยาในการสร้างโรงพยาบาลแล้วก็เตียงรักษาพยาบาล อันนี้ก็เป็นจำเป็นนะแล้วก็ใช้ทำน้ำมันในการนวดด้วยนะนวดกับหนู และนี่คือเมนูหลักๆที่เราจะใช้กินในช่วงตอนต้นเกมคิดว่าจนถึงกลางเกมเลยแหละทุกคนเพราะว่า ตัวอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปอย่างขนมปัง กับ เนื้อย่างเนี่ยเราจะยังไม่สามารถกินได้นะคะเพราะงั้นช่วงแรกเราก็จะอาศัย เนื้อกระต่ายกินไปก่อนแต่ทีนี้ตัว butcher เนี่ยนอกจากเขาจะทำเนื้อแล้วก็ยังทำหนังแล้วก็กระดูกนี่คือเอาไปทำพวก แปรรูปอื่นๆหนังนี่ก็จะทำรองเท้าแล้วก็กระเป๋าใส่ให้กับตัว ประชากรหนูของเราก็คือทำไปอยู่ในหีบแล้วหนูเขาก็จะมาหยิบไปใช้เองถ้าเขามีแบบของฟุ่มเฟือยมากเพียงพอเขาก็จะเลื่อนระดับชั้น จากหนูจนเป็นหนูระดับกลางก็คือมีเดียมนะฮะแล้วก็ จะสามารถกินขนมปังแล้วก็เนื้อย่างได้ ซึ่งขนมปังเนี่ยเราจะยังไม่ต้องทำจนกว่าเขาจะมี quest ให้ทำขนมปัง 5 ชิ้นค่ะทุกคน แล้วเราค่อยทำนะ แต่ว่าทำแป้งเตรียมไว้ก่อนก็ได้ ก็คือใช้เครื่องบด ตอนนี้ไม่แน่ใจ อันนี้เครื่องบด นี่ใช้เครื่องบดตัวนี้ทำแป้งเตรียมไว้ก่อนก็ได้สักแบบ 4-5 อันอะไรอย่างเงี้ย แบบพอถ้าเกิดมี quest ทำขนมปังมาเราก็สามารถทำขนมปังได้เลย quest ทำขนมปังไม่ใช่การที่หนูวิ่งมาแล้วบอกว่าหิวจังเลยจะขอเป็นเงินหรือขนมปังไม่ใช่ quest นะทุกคนมันจะเป็น quest ที่เขามาขอเลยว่าเราน่ะกินเนื้อสดเนื้อดิบกันมานานแล้วเราอยากจะกินอาหารที่ปรุงแล้วบ้างแล้วเขาก็จะให้เราทำขนมปัง5ชิ้นอันนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะมีชนชั้นกลางในหมู่หนูของพวกเราตอนนั้นเราค่อยทำค่ะตอนต้นเกมไม่ต้องไปสนใจมาเลยทำแค่ ตัวข้าวสาลีกับ ตัวเนื้อพอแต่หลักๆดูเหมือนเขาจะกินเนื้อนะทุกคนข้าวสาลีไม่ได้กินขนาดนั้นกินเนื้อนี่แหละเป็นหลักเลยจะชอบเนื้อมากแล้วเนื้อจะหาได้ง่ายด้วยกระต่ายตัวหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ถ้าเรามีประชากรเยอะเราก็ทำตัว butchery ไว้2ที่ก็ได้จะได้พอกินพอใช้นะคะ เรื่องที่2ในเกมนี้ จริงอยู่ว่าเกมนี้เป็นแนวบริหารจัดการแต่ว่าก็มี Defense Tower บ้างประปรายเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนิดนึง อันนี้จะเป็นแคมป์ทหารตอนเริ่มต้นของเราที่เราทำได้ตอนแรกจากการ research นะคะใช้1แต้มก็สามารถสร้างแคมป์ทหารนี้ได้แล้วจริงๆก็ควรจะมีในตอนต้นเกมเนี่ยอย่างน้อยๆสัก1แคมป์เพื่อให้เราไม่ต้องเผชิญหน้ากับหนูซอมบี้ด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าถ้าตอนหลังเราสามารถสร้างเพิ่มได้แล้วก็ค่อยๆสร้างเพิ่มไปถ้าเล่นโหมดง่ายเล่นโหมด easy อย่างเราเล่นมันจะไม่มีการ raid บ้านบ่อยนักมันจะ นานๆ raid ทีแล้วก็ raid ทีนึงแบบไม่เยอะมากแต่ว่า wave หลังๆก็ค่อนข้างเยอะนะทุกคนแค่มีแค่ wave แรกที่อาจจะแค่ 1-2 ตัวแต่ว่า wave หลังๆก็จะค่อนข้างเยอะแต่ว่าอาจจะ raid ไม่บ่อยเท่าระดับกลางแล้วก็ระดับยากเนาะ ทีนี้เวลาที่เราต่อสู้เนี่ยค่ะทุกคนมันจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้น อาการบาดเจ็บของตัวเราเองหรือราชินีเนี่ยก็จะต้องนอนที่เตียงของราชวงศ์เท่านั้น คือการนอนเตียงจะทำให้รีเลือดได้ดังนั้นสำหรับหนูชาวบ้านหรือหนูทหารทั่วไปก็เหมือนกันถ้าเรายังไม่มีโรงพยาบาลในช่วงต้นเกมเวลาที่ตัวนักล่าสัตว์ของเราออกไปล่ากระต่ายข้างนอกกระต่ายมันสู้กลับนะมันไม่ได้ให้เราล่าเฉยๆเขาก็จะบาดเจ็บสะสมดังนั้นเราควรมีเตียงของเขาอะแบบว่าแอสไซไปเลยว่าเตียงนี้ให้เขานอนเพราะถึงเวลาที่เขานอนปุ๊บเขาจะกลับมานอนการนอนเตียงจะช่วยรีเลือดด้วยนอนพื้นไม่รีนะถ้าไม่มีเตียงเราให้นอนพื้นเลือดไม่รีนะต้องนอนเตียงเท่านั้นแต่ทีนี้ถ้ามันเกิดเป็นเหตุฉุกเฉิน ที่ทหารเราก็เจ็บชาวบ้านเราก็ถูกตีเจ็บแต่เราไม่มีเตียงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลเราจะทำยังไง ง่ายๆฮะ ไปกดอุ้มหนูมาเลย แล้วก็เอามานอนที่เตียงธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ถ้าเป็นเตียง2ชั้น ชั้นล่างจะต้องว่างนะ ถึงจะเอาเขามาวางให้เขานอนได้ คือเตียงใครก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเตียงเขา เจอเตียงใครว่างจับยัดใส่นอนไปก่อนเลยได้ เขาก็จะนอนแล้วก็ค่อยๆรีเลือดขึ้นมาจนแบบว่าเลือดเขาเต็มแล้วเขาก็จะกลับไปทำหน้าที่ของเขาต่อ แต่ว่ามันจะช้ากว่าการที่มีโรงพยาบาลกับเตียงพยาบาลแค่นั้นเอง ถ้ามีโรงพยาบาลจะสะดวกขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือ เราอาจจะไม่ต้องเป็นคนวิ่งไปอุ้มเอง คุณหมอของโรงพยาบาลจะวิ่งไปอุ้มแล้วก็จับมาวางที่เตียง มีการฉีดยาที่ก้นกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเตียงพยาบาลเนี่ยบางทีก็จะมีหนูตัวอื่นเขาช่วยอุ้มมาวาง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีของพวกนั้น เราจะต้องไปตามเก็บคนเจ็บทั้งหมด แล้วจับมาโยนใส่เตียง เพราะเขาจะไม่สามารถกลับมานอนที่เตียงเขาได้นะ ถ้าเขาล้มไปแล้วอะ แบบบาดเจ็บจนล้มนะทุกคน ทีนี้มาพูดกันเรื่อง กฎหมายแล้วก็ภาษีฮะ เป็นหลักสำคัญอันนึงเลยของเกมนี้ ตอนนี้เมืองของเรามันเลเวล 4 ไปแล้ว มันเลยสามารถสร้างกฎหมายการเก็บภาษีหรือการเกื้อหนุนต่างๆเนี่ยได้ถึง 4 ข้อด้วยกัน แต่ทีนี้เราจะมาพูดถึงข้อหลักๆ เริ่มต้นกันก่อนในช่วงตอนเริ่มต้นเกมเลยที่แบบจำเป็นจริงๆ ถ้าเราไม่ทำเมืองเราจะแตก เพราะเราจะไม่มีเงินจ่าย ค่าจ้างของหนูทุกตัวในเมืองนะคะ ก็คือแท็บแรกนี่เลยก็คือแท็กกฎหมายภาษี การเก็บภาษีช่วงแรกๆที่ง่ายๆเลยนะ จริงๆแล้วมันเก็บได้ทั้งภาษีแบบ civil tax ก็คือแบบชาวเมืองที่แบบว่าจะเก็บจากรายได้หรืออะไรก็ตาม หรือเก็บจากสิ่งของที่ใช้เอาไปกินไปใช้ก็ได้ แต่เราเลือกของที่เขาชัวร์ว่าทุกคนจะต้องใช้ในทุกๆวัน ก็คือเราจะเก็บ2อย่างก็คือภาษีของห้องน้ำกับภาษีของลานแสดงตัวตลก ที่ให้ความบันเทิงกับชาวหนูของพวกเรานะคะเดี๋ยวนี้มาดูกันก่อนว่าเรื่องภาษีของห้องน้ำ เรามีวิธี ที่แบบว่าตั้งง่ายๆแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ก็คือถ้าเขาเป็นหนูยากจน ไม่ใช่พูดถึงชนชั้นนะ อันนี้พูดถึงเงินในกระเป๋า ถ้าเขาเป็นหนูยากจน ที่มีเงินไม่ถึง300ในกระเป๋าแบบเงินรวมไม่ถึง300เราตั้งไว้ว่าถ้าหนูตัวนั้นมีเงิน มีทรัพย์สินไม่ถึง300เขาจะไม่ต้องจ่ายค่าห้องน้ำแต่ถ้าเขามีทรัพย์สิน300ขึ้นไปเขาจะต้องจ่ายค่าห้องน้ำ ทีเนี้ยจะให้จ่ายเท่าไหร่ เราคิดว่าที่ประมาณ 30-50 เนี่ยกำลังดีดูฐานะหนูของคุณด้วยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีแค่300 1 บาท 2 บาทแบบ300 ปิ่มๆนะทุกคนเพราะงั้นดูฐานะของเขาให้ดีๆแล้วก็ดูแค่ว่า เรามีเงินสามารถหมุนเวียนได้ คือบางช่วงเราก็เก็บ 30 บางช่วงเราก็เก็บ 45 50 นะ เราก็ปรับแล้วแต่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าบางช่วงมันมีคนทำงานเยอะ แล้วเราก็ต้องจ่ายเงินค่าจ้างเยอะ ตรงนั้นอาจจะหมุนเงินไม่ทันก็มาปรับขึ้นได้ อันนี้คือภาษีห้องน้ำหลักๆที่เราเก็บประมาณนี้ แต่อันเนี้ยเรามาปรับตอนที่เราเป็นเลเวล 4 แล้วทุกคน ถ้าช่วงแรกเลยที่เราเล่นเราจะ คนที่มีทรัพย์สิน 200 บาทขึ้นไปจะต้องจ่ายค่าเข้าห้องน้ำ เพราะว่าตอนนั้นมันจะยังแบบว่าไม่ได้มีคนรวยมากหรอก เอาแบบว่าก็ต้องเก็บทุกคนอะนะ ก็คือมีทรัพย์สิน 200 บาทขึ้นไป หรือถ้าคุณจะ เอาหมดก็คือหนูทุกตัวต้องจ่าย ไม่ว่าคุณจะมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ อันนี้อาจจะโหดไปสักนิดนึง เราก็เลยมาตั้งว่าตอนช่วงต้นเกมมาตั้งว่าโอเค ถ้ามีทรัพย์สิน 200 บาทขึ้นไป เราจะเก็บค่าห้องน้ำ 30 นะ อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นภาษีห้องน้ำ แล้วก็อีกอันนึงก็ภาษีตัวตลกก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าภาษีตัวตลกเนี่ยเราเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์ของทรัพย์สินของเขา จริงๆ อันนี้เราเพิ่งมาแก้ฮะ ก่อนหน้านี้เราจะเก็บ อีกแบบหนึ่งภาษีห้องน้ำเราเก็บมีเงิน 100 ขึ้นไปถึงจะเก็บค่าห้องน้ำ แล้วก็ภาษีตัวตลกจะเก็บที่มีเงิน 300 ขึ้นไปถึงจะเก็บ อันนี้คือเบื้องต้นเลยนะ ง่ายๆ คิดประมาณนี้ภาษี แต่ว่า อีก 2 อันเนี่ยมันเป็นเรื่องของภาษีเงินได้ต่างๆ และอันนั้นคือยังไม่เป็นไร ถ้าคุณผ่าน 2 อันนี้ไปได้ ยังไงก็อยู่รอดถึงแม้จะไม่มาตั้งอีก 2 อันนี้เพิ่มตอนเลเวล 4 ก็ตามนะคะ เงินมันก็จะแบบตึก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 ของมันไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้เป็นการตั้งราคาของ ถ้าเรารู้สึกว่าของบางอย่างเราอยากกำหนดราคา เช่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยขนมปังหรือเนื้อสัตว์ มันควรจะราคาถูกกว่านี้เพื่อให้เขาแบบกินได้ง่ายขึ้น เพราะเราเก็บภาษีเขาแพงแล้วอะไรเงี้ย เราเก็บภาษีเขาแพงแล้ว เราอาจจะอยากให้เขาจ่ายค่าขนมปังน้อยลง คือขนมปังตอนแรกอะมัน 40 เราก็รู้สึกเอ้ยเราอาจจะอยากให้เขาจ่ายค่าขนมปังน้อยลงเพื่อให้แบบกินแล้วก็ทำงานได้ต่อใช่ไหม เราก็มาตั้งอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะไม่ตั้งก็ได้ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ฟิกนะ ไม่ใช่กฎหมายที่จำเป็นเท่าไหร่นัก หรือถ้าใครที่แบบละเอียดละเอียดจะมาตั้งก็ได้ แต่ว่าในเบื้องต้นก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นจริงๆ คือกฎหมายของ welfare ค่ะ คือแบบสวัสดิการของประชาชนชาวหนูของเรา ที่เราตั้งไว้ก็คือจะมีว่าถ้ามีหนูคนไหนที่แบบจนมากๆ ถ้าในช่วงที่ เมืองของคุณยังเป็นแบบเลเวล 1 เลเวล 2 อ่ะ ให้ตั้งไว้ว่า ถ้ามีเงินน้อยกว่า 100 ถ้ามีแบบ เงินรวมทรัพย์สินน้อยกว่า 100 เขาจะได้เงินอุดหนุน อันนี้คือเงินอุดหนุนที่เขาจะได้นะคะ เราก็ตั้งเลยว่าจะให้เงิน 100 150 170 อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ แต่ว่าเราเลือกไว้ว่าถ้าเกิดอันนี้มีเงินทรัพย์สินเนี่ยน้อยกว่า220คือ100เอาจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีหนูตัวไหนหรอกที่เงินมี100อ่ะทุกคนส่วนใหญ่เขาจะมีเงินกันอยู่ประมาณ200แล้วเลยตั้งว่าถ้าหนูคนไหนมีเงินต่ำกว่า220เงินรวมในกระเป๋าของเขาต่ำกว่า220เราจะให้เงินอุดหนุนเขาวันละ170บาท พอวันไหนเขาเงินไม่ถึงปุ๊บเราให้เงินสนับสนุนเขาเลยเป็นบัตรหนูจนอ่ะทุกคนเหมือนบัตรคนจนของเราอ่ะแต่นี่เป็นบัตรหนูจนแล้วก็คือมีบัตรหนูจนให้เขาถ้าเงินไม่ถึงปุ๊บฉันจะจ่ายให้เธอเลยเพื่อให้เขาสามารถ เอาไปใช้อุปโภคบริโภคแล้วมีชีวิตต่อได้ถ้าเขาไม่สามารถเอาเงิน ไปจ่ายค่าอุปโภคบริโภคได้เขาจะเก็บเอาไว้เป็นความไม่พอใจแล้วค่อยๆทวีคูณค่ะทุกคน เขาจะค่อยๆแบบไปเป่าหูตอนที่เราเล่นก็คือมันจะมีซีนที่เขา คนที่ไม่พอใจอ่ะไปเป่าหูหนูตัวอื่นๆให้ไม่พอใจด้วยแล้วเกิดการก่อกบฏแทนที่ว่าเราจะแค่Tower Defense หนูซอมบี้เราก็ต้องมา Tower Defense หนูในเมืองของเราแล้วพอเรากำลาบเขาได้เขาล้มเขาเจ็บต้องพาตัวไปรักษาแล้วเราก็ต้องมาเซต สถานที่ที่เขาเคยทำงานใหม่ทุกคนเพราะเขาจะถือว่าเหมือนถูกไล่ออกมาเราก็ต้องไปนั่งเซตใหม่หมดก็ค่อนข้างที่จะแบบ ยุ่งยากเหมือนกันแต่ว่าหลังจากที่เรามาลองเล่นล่าสุดใน stream ก็คือเล่นตาม setting ประมาณนี้ค่ะทุกคนมันทำให้ ไม่เกิดการประท้วงเลย <laughs> ยังไม่เกิดการประท้วงเลยสักครั้งหนึ่งเล่นมาจนถึงวันที่39แล้วยังไม่เกิดการประท้วงเลย สักครั้งหนึ่งและทุกคนก็กินอิ่ม นอนหลับอย่างสบายทำให้เราสามารถแบบ เรียนรู้เกมต่อไปได้เพิ่มขึ้นเพราะงั้นอันนี้ก็เป็น3เรื่องหลักๆที่เราจะต้องรู้ในการ เล่น Ratopia นะคะถ้า3เรื่องนี้ผ่านปุ๊บมันจะไม่แตกง่ายๆทุกคนทุกคนจะได้เรียนรู้เกมไปเรื่อยๆแล้วก็เกมมันดีแล้วก็น่ารักมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าใครชอบคลิปแล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆที่เรารวบรวมมาให้มันอาจจะไม่ได้ถูกเป๊ะนะคะทุกคนเพราะว่าเรารวบรวมมาด้วยประสบการณ์ของเราการช่วยเหลือจากคนใน stream เพราะงั้นก็เรียกว่าเป็นจากประสบการณ์ตรงก็แล้วกันถ้ามีผิดพลาดประการไหนไปหรืออธิบายแล้วอาจจะงงๆบ้างต้องขออภัยเพราะเราต้องบอกเลยว่าครั้งแรกที่เราเล่นเกมนี้คือภาษีเราแตกมากเราไม่รู้ว่าจะเก็บภาษีเขาแล้วอุดหนุนเงินเขายังไงดีให้เขาอยู่ได้แล้วแบบสามารถใช้แบบสาธารณูปโภคต่างๆได้เมืองก็เลยแบบแตกไวแต่พอมาปรับตรงนี้แล้วโอเค มันอยู่ได้นานขึ้น ก็เลยจะอาจจะมีอธิบายไม่เข้าใจบ้างเรื่องภาษี แต่ว่าจะลองแบบเซตตามกันไปเลยก็ได้ค่ะ แบบเซตลอกกันไปเลยอะมันใช้ได้เลย คือเซตที่เซตไปเมื่อกี้แบบมาเปิดแล้วเซตตามเซตลอกกันไปอะก็คือได้เลย อยู่แบบยังไงก็ไม่ล้ม คือทรงตัวอยู่ได้ไม่ล้มนะทุกคน แล้วก็ค่อยมาปรับแก้แก้กันไปเรื่อยๆ ตอนเล่นก็ได้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเล่นต่อไปให้เกมมันไกลกว่านี้ แล้วมีแบบทริคอะไรมานำเสนอเพิ่ม เราอาจจะมาทำคลิปแยกเพิ่มให้ทีหลัง ส่วนวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สามารถมาเจอกันใน stream ได้นะคะ เกมนี้ก็ค่อนข้างจะ stream บ่อยช่วงนี้แล้วเจอกัน
Hey.